สวัสดีครับ ไก่นะครับ อาจจะเป็นฝีดาษ ก่อนหน้านี้นะครับ เอาใส่กรงไว้โดย ยุงน่าจะกัดนะครับ ก็เป็น มาหลายอาทิตย์แล้วนะครับ หาวิธีแก้อยู่ในเน็ตก็ มีหลายสูตรนะครับ ไม่รู้ว่าสูตรไหนได้ผลหรือไม่ได้ผล ตอนนี้ติดทั้งตัวผู้ตัวเมียแล้วนะครับ ดูไก่แล้วน่าสงสาร แต่ว่ายังกินอาหารได้อยู่ครับ ท่านไหนมีสูตรที่ รักษาแล้ว ได้ผลชัดเจนก็แนะนำได้นะครับ เพราะว่า เห็นไก่แล้วก็น่าสงสารนะครับ ตอนนี้ก็มี หลายสูตรนะครับที่ดูจากเน็ตไว้ ครับ ก็ จะเอามาลองรักษาดูนะครับ ว่าจะหายหรือไม่นะครับ ก็จะมี เบตาดีน แล้วก็ทิงเจอร์ไอโอดีนผสม ทำใจนะครับ หลายสูตร หลายท่านก็บอก ไว้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ารักษาแล้ว ได้ผลประการใดนะครับ ไม่ได้ บอกไว้ ครับ ก็เดี๋ยว จะอัปเดตให้ดูนะครับว่า หลังจากที่รักษาแล้วมันจะ หายขาดหรือไม่นะครับ ครับ มันเริ่มลุกลามไปเยอะขึ้นนะครับ เป็นที่หงอนแล้วก็ที่ เหนียงด้วยนะครับ แล้วก็ติดไปยังตัวเมียด้วย ก็เป็นเยอะนะครับ เดี๋ยวจะลองรักษาดูนะครับ ได้ผลประการใดก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทราบว่า สูตรไหนที่รักษาแล้วหายขาดได้ผลจริงๆนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนไก่ก็ร้อนไปด้วยครับ เพิ่ง ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่นะครับ ย้ายเข้ามาอยู่ในกรง ตอนนี้มีการ มุ้งให้นอนมุ้งเรียบร้อยนะครับ สงสารไก่นะครับ ไก่แจ้สวยงามชลบุรีแล้วก็เพิ่งได้ กะดำมานะครับกะดำมา สมาชิกใหม่ นะครับ อยากมีเลี้ยงไว้หลายๆพันนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่องไก่เป็นฝีดาษนะครับหลังจากรักษาแล้วนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ก็กลัวจะติดตัวอื่นๆเหมือนกันนะครับก็เลี้ยงไว้ห่างๆหน่อย กลัวจะเป็นโรคติดต่อ ไว้อีก ช่องหนึ่งนะครับ โอเคครับ